ก็สวัสดีครับวันนี้พบผมพบกับผมนะครับเบสเบสนะสำหรับ อาชา แอดอาชาหนึ่งหกแปดนะวันนี้เราก็ไปกันที่เกมแบงค์นะครับผมเวก็แบงค์นะครับเราไปดูกันนะว่าเว็บอาชาหนึ่งหกแปด วี พี นั้นเขาแจกจริงแตกจริงอะไรจริงนะครับไปนะวันนี้เราไปกันแบบบางๆพอนะครับผมเบสสองบาทพอนะสาดไปนะครับ ก็รายละเอียดนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับหรือ การหมุนวงล้อนะครับก็ดีนะครับสามารถไปดูได้นะเขามีแจกนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะแจกยันทองนะครับนะไม่ใช่เอาอย่างเดียวนะเว็บนี้ผมบอกเลยว่าแจกคืนจริงๆนะครับถึงเสียก็มียอดคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นไงผมบอกได้เลยว่าจัดจริงนะครับ แล้วดูการเล่นนะครับผมเว็บนี้ผมบอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ได้สูงนะครับสูงกว่าเสียนะครับสำหรับที่ผ่านมานะครับแต่ก็มีบ้างอาจจะมีเสียบ้างนะ ไปเป็นไงเป็นไงดูชาร์จไป นะครับ อืม บางไปหน่อยนะครับ อึบอึบอึบ สำหรับเว็บนี้นะครับก็การสมัครก็ง่ายนะครับกรอกข้อมูลนะครับผมก็จะมีแอดมินนะถ้ามีปัญหาใดๆมีแอดมินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไปไงต่อนี่นี่นี่อ่า มาเป็นไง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 อืม เป็นไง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 ดูต่อดูต่อดูต่อ อืม free game พลาดนิดเดียวนะครับ สำหรับแบงค์สำหรับเกมนี้นะก็ ก็หลายๆคนอาจจะชื่นชอบนะครับก็ดูนะครับ นี่เล่นกันแค่สองบาทพอบางๆพอนะครับ นี่ไงตัว word นี่คือว่าถ้าเราคู่กับอะไรก็ได้เลยนะครับได้เงินเลยแน่นอนนะครับเวลาเข้า free spin นี่เขามีคูณพันด้วยนะเออ นะครับนี่เป็นไงปึ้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 งนี่ปึ้งเข้าไปสามใบนะครับ อ่าทำชั่ว ครับ สาต่อสาต่อครับผมปึ๊บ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  ปึ๊บ ตึงตึงตึงถึงมา free game นี่มาเลยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่นะผมว่ายังไงก็ต้องมานะ free game วันนี้ยังไงก็ต้องมานะครับเติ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 บอื ก็สามารถนะครับผมคอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้รีวิวเกมไหนนะครับ ปึ๊บปึ๊บอืม ต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปนะครับตึงตึงเข้าไป ก็สังเกตนะครับว่าปั่น ไม่ได้ทีไม่ได้ทีเดียวทีที่สองทีที่สามก็จะคืนทอนคืนทอนตลอดนะสังเกตดีๆนะครับ เว็บนี้ผมบอกได้เลยว่ามีดีแน่นอนนะอาชาแอดอาชา วี พี จำชื่อนี้ให้ขึ้นใจนะ นะครับ ปึงเข้าไปปึงเข้าไปปึงเข้าไปสาดไปวัยรุ่นนะ ว่าหลับสายสล็อตนะไม่ใช่ว่ามีแค่สล็อตนะมีบาคาร่าหวยปอกเด้ง โอ้ครบวงจรนะครับไฮโลก็มีนะยิงปลาก็ชัดเจนผมบอกเลยเลยว่าเจ็บๆเลยนะแอดอาชา วี พี หนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้เลยนะครับลองดูลองดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสายสล็อตนะ อ่าสาดไปสาดไปนะสังเกตไหมครับสองทีเข้าทีสองทีเข้าทีเขาไม่กินเรานะ แต่ก็เป็นบางครั้งบางครั้งก็ไม่เข้าเลยก็มีนะครับแต่ก็น้อยนะที่ผ่านมาสำหรับผมน้อยมาก นี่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 งานเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ว่าไม่นานนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ปึ๋ง ปึ๊บเข้าไปสาดไปสาดไป ปึ๊บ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 แม่วันนี้มานิ่งจริงนะวันนี้ผมดวงใส่จะ แต่บางคนก็มีฝีมือนะครับผมในการปั่นนะผมปั่นไม่เข้านะแต่ข้างๆผมเนี่ยเว็บเดียวกันเกมเดียวกันแต่คือปั่นเข้าเอาเข้าเอานะเพราะมีเทคนิคนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมีเทคนิคสามารถนะครับมาแชร์บอกกันได้นะคอมเมนต์แชร์ได้นะครับยินดีนะผมยินดีที่จะ นำเทคนิคของพี่น้องบอกต่อเพื่อนๆเพื่อเป็นประโยชน์นะสำหรับสายสล็อตของเรานะครับ ตึงเข้าไปตึงเข้าไป อืม ไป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  ไปไหนไม่รู้ จะลำนะ อื้อยังอีกโอ้โหวันนี้แม่ง แหมไม่ชัดเลยเว้ยนะครับไม่เป็นไรดูกันต่อนะถ้ามันเล่นไปสีดีต้องดูตอนแห้งนะครับบางครั้งก็เป็นแบบนี้นะแต่พอท้ายๆแบบจะถอดจะถอดนะเหลือห้าบาทสิบบาทไม่น่าเชื่อห้าบาทนั้นกลับมาเป็นพันก็มีนะครับเอออย่าเพิ่งไปถอดมันใจต้องสู้นะ นะครับ เหมือนเขาลองใจเราหรือเปล่านะครับอืมอืมนะบางทีจะออกแล้วนะครับเหลือห้าบาทสิบบาทแล้วเก็บไว้วะนะพักหนึ่งเอ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยโอ้โหแม่งทำเป็นเล่นเลยนะสองสามเปิดเองนะผมบอกให้นะสล็อตอีก ชัดเจนจริงนะ สองสามเปิดเท่านั้นนะเวลาเข้านะครับผมถ้าพี่น้องคนไหนที่เล่นบ่อยๆจะรู้นะโอ้เวลาเขาเข้าเนี่ยเข้าแบบโอ้โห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 เลยนะเอาจริงอ่ะเข้าแบบจริงๆเลยอ่ะ ไปต่อไปต่อนะสาดไปวัยรุ่นนะครับปึ้ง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 เข้าไปมาดิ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  ว้าเอ้า free game นึกว่ามาแล้วยังนะตื่นเต้วตื่นเต้ว นี่เริ่มมาแล้ว free game เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มปล่อยออกมาแล้วนะครับตึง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 เข้าไปตึงเข้าไปนี่มาแล้วโชคอะไรเอ่ย ครับผมลูกหมูมาทำไมเมื่อกี้นี้มาเพื่อ <laughs> นะครับแต่บางทีก็มาเขาแจกโชคนะครับลูกหมูเมื่อกี้นะครับ มาถึงมาให้ free game เลยนะฮะ แต่นี้ยังนะครับเหมือนว่าเรายังไม่ได้รอบหรือเปล่าดูต่อดูต่อ อืม แจ้ เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับผมไม่ค่อยไปเล่นดูนี่อยากมาลองดูนะบางทีก็มีสำหรับอ่า เอฟ ซี ของแอดอาชา วี พี หนึ่งหกแปดเขาแนะนำมาบอกว่าขอเกมนี้หน่อยนะครับเขาชอบ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับสายสล็อตดูบ้างนะครับ มีหลากหลายเกมจริงๆนะโอ้โหเล่นไม่ถูกเลยผมเข้าไปเล่นไม่ถูกเลย ปึ๊บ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 เข้าไปเป็นไง อ่าก็ได้หน่อยได้หน่อยนะคูณห้าคูณห้า คูณห้าสองใบนะครับอ่า เราเล่น bet น้อยๆนะครับวันนี้คือว่า อ่าเรื่อยๆมันลดไขโอ่งนะเราไม่ไม่เร่งนะครับผมวันนี้นะ เปิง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 ที่ที่ที่เหลือน้อยนี่คืออะไรนี่คือว่ากำไรของกำไรแล้วนะฮะคือถอนออกไปหมดแล้วนะฮะกำไรของกำไรแล้วนะครับ อืมอืมอืม อ่าเตือนนะครับคือไปทัดหน้าจอมากๆนะครับเขาก็จะเตือนนะครับ อ่า ตึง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 เข้าไปโอ้โหนี่มันเงียบจริงๆเว้ยมันเป็นยังไงวะเนี่ย ครับ อ่ามาสักทีดิ แต่ก็มีนะเขาก็ต่อให้เราเรื่อยๆนะผมเนี่ยก็ตั้งนานก็ยังไม่เสียเท่าไหร่นะครับก็ยังนะยังไม่เสียเท่าไหร่ นะครับนี่ไงคูณห้าสิบมาแล้วเป็นไงผมบอกแล้วเป็นไงเห็นไหมเออ บอกแล้วบอกผมบอกแล้วมันมันจริงๆนะนะผมอยู่ดีคูณห้าสิบเข้าเฉยนะครับโอ้โหคูณห้าสิบเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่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  หนึ่งร้อยเห็นไหมครับโอ้โหนี่เบสต่ำๆนะเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาเข้าเข้างงๆนะคูณห้าสิบอือ ยังมีนะคูณพันก็มีนะครับแต่เวลาคูณพันนี่จะมาตอน free spin นะครับแต่ถ้าตอนธรรมดาจะเป็นคูณร้อยนะครับส่วนมากคูณร้อยคูณห้าร้อยนะครับ โอ้โหอย่างบอกแล้วเวลาเข้าเขาเข้าอย่างเงี้ยอย่าไปถอดมันอย่าไปถอดมัน เมื่อกี้ผมเองก็จะถอดแล้วแหละแต่ยังเออไปหน่อยดีกว่านะครับ อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือ ตึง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 เข้าไปอือ ลองนะครับผมแอดอาชา วี พี หนึ่งหกแปดนะไม่ลองไม่รู้นะครับไม่ดูไม่เห็นต้องทำด้วยตัวเองนะผมบอกได้เลยว่า ปอปอปอนะครับผมปังปังปังนะครับผมชัดเจน โอ้โหไงกรี๊ดเลยนะครับ ไปกันต่ออีกนิดนึงนิดนึงไปกันต่ออ่าเมื่อกี้เหมือนจะขาดทุนกลับมาบวกนิดๆนะ คือเราเล่น bet น้อยนะครับผมสำหรับบางคนก็อาจจะเล่นกันแบบ bet สิบบาทห้าสิบบาทอะไรงั้นก็มีนะครับบางครั้งก็อาจจะรีวิวรีวิวแบบนั้นนะครับแต่วันนี้เราเล่นสำหรับคุณทุนน้อยก่อน มาให้พี่น้องได้เห็นว่าคนทุนน้อยนั้นก็สามารถเล่นได้นะครับผมก็โอเคนะครับก็ชัดเจนนะเว็บนี้ นะครับมาต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปมาครับมาต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปครับ ตึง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 เข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่าใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะเมื่อกี้นี้นะแม่ นะครับ ใจชื้นมานิดนึงนะ ไปต่อแผนต่อปึ๊บเข้าไป นะครับนะต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปครับ นะครับ จำชื่อนี้นะครับผม แอดอาชา วี พี หนึ่งหกแปดนะครับผม ปึ้งเข้าไว้ตึ้งเข้าไว้ตึ้งเข้าไว้อืม free spin ไม่มานะครับผม free spin ไม่มาจริงๆนะวันนี้นะโอ้โห ไม่ชัดเจนเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับไปนิดนึงนะครับ ก่อนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยออกนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังยังได้อยู่อะไรอยู่นะครับ มามา ไป แม่ได้ตื่นเมื่อกี้ได้ตื่นเต้นแป๊บนึงนะครับ ยังไงได้ตื่นเต้นหน่อยนะครับอืม ลุยลุยลุยไปกันต่อ ซึบเข้าไป เอาลองดูผมว่าลองดูนะลองอ้าวเห็นไหมพอกด auto เท่านั้นนะเรียบร้อยเลยเข้าเลยนะครับโอ้โหชัดเจน เป็นไงครับผม บอกแล้วของก็แตกจริงนะผมดู free spin เราจะได้สักกี่บาทนะ ปึ๊บเข้าไปสาดไปนะครับปึ๊บโอ้โหเนี่ยนะคูณพันดูคูณพันมันวิ่งนะ อือหือแต่ผมก็ยังไม่เคยได้ทีไงนะ ขาดไปนะครับ เอ๊บเพิ่มเพิ่มโอ้โหคูณสองคูณ อือหืออือหือยังยัง ยังยังมายังคูณสามคูณ โอ้โหนี่ครับผมเข้าแล้วเท่าไหร่เอ่ย อ่า ได้อยู่ได้อยู่นะครับผม ถึงถึงเข้าไปถึงเข้าไปถึงเข้าไปถึงถึงไหมถึงไหมถึงไหมไม่ถึงนะเป็นไงเป็นไงอือหือเข้าไม่ดีจริงๆวันนี้ผมนี่เข้า free spin หนึ่งทีก็ยังไม่ชัดเจนนะผมว่าเดี๋ยวต้องเข้าอีก ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันถ้ามันไม่เข้านะพอเข้าแล้วมันเงินมันไม่ค่อยได้นะมันจะเข้าอีกครับ สังเกตผมสังเกตมานะ อืมเสียดายจริงเป็นไงแล้วเนี่ยเหลือกี่ทีเหลือทีสุดท้าย ทีสุดท้ายขอหนักๆหน่อยขอหนักๆหน่อยนี่คูณยี่สิบโอ้โห big win ไปทีนะเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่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  ปึ๊บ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  สี่สิบนะครับผมนะไปกันต่อไปกันต่อสำหรับ bet สองบาทนี่ก็ถือโอเคนะครับ โอเคอยู่ปึ้งเข้าไปมีอีกไหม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 คูณห้า คูณห้าเท่านั้นนะผมโอ้ย ห้าวันนี้ ไม่เข้าไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เรื่อยๆเรื่อยๆครับผมผมว่าน่าจะน่าจะมีอีกครั้งหนึ่งนะผมว่านะ ยังยังผมว่าน่าจะยังมีอีกนะครับรอดูรอดูนะครับ ลุยไปลุยไปวัยรุ่นลุยไปวัยรุ่น ลุยไปลุยไป free game ไหมไม่ยังนะครับผม ยังยังยังสาดต่อสาดต่อไปนะครับ อืออึ๊บ เนี่ยบอกให้เวลาสิ้นเดือนนะผมเวลาเราเล่นนะครับถ้าเราเสียไว้นะครับ เขาจะคืนเราห้าเปอร์เซ็นต์นะเออ จริงๆนะเขาใส่ใจด้วยนะครับผมเหมือนเงินเดือนอะใช่ไหมพอตกสิ้นเดือนเงินที่เราคิดว่าเราไม่ได้แล้วคือเสียไปแล้วคือเสียก็เสียไปใช่ไหมเล่นได้มีได้มีเสียแต่ถึงเวลาปุ๊บเฮ้ยมันคืนเอานี่เข้าอีกแล้ว free game นะครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหชัดเจน มามามาอีกแล้วมาอีกแล้ว แปดครั้งนะครับผม free spin เกมนี้นะครับ ปึ๊บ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 ผ่านไปอ้าวเข้าเหรอเท่าไหร่คูณห้าบางไปบางไปนะคูณห้าสาดไปสาดไป ตึงตึงเข้าไปตึงตึงตึงเข้าไปตึงเข้าไปตึงเข้าไปแม่ไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยวอุ้ยคูณพัน หืมวิ่งพลาดเลยครับ ขาดไป ขาดไป ดึงตึงตึงนี่คูณพันมาแล้วหืมคูณพัน ไซส์คูณพันมากเลยอยากได้ ไม่ได้สักเคยได้ผมก็ได้มาเล่นนะเกมนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมเคยได้คูณพันแชร์ประสบการณ์ได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าเว็บนี้ก็แตกก็แจกจริงๆนะคูณพันก็ได้มาแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่คือผมยังไม่ได้ไงผมก็ยังไม่กล้าพูดนะครับผม อ่าอ่าอ่าอืม อะไรอ่ะคูณห้าคูณอีกสี่โอ้โหเท่าไหร่วะ คูณห้าคูณอีกสี่คิดไม่ถูกครับ ดูต่อ big win พีที อืม นะเวลาเขาเข้าเขาก็จะเข้าหนักๆเหมือนกันนะอ่า อ้าวเปิ๊บห้าสิบสี่แล้วแล้วก็ยังไงต่อเลยกี่ทีเอ่ยที่สุดท้ายคูณห้าคูณห้าแล้วคูณอะไรไหมไม่เอานะ ห้าหกสิบสี่บาทเข้าสองครั้งร้อยกว่าบาทก็โอเคถือว่าไม่เสียครับผมอย่างน้อยก็ได้ใช่ไหมเออ ไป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  ตึบตึบตึบขอฝากไว้เลยนะครับผมสำหรับเว็บแอดอาชาหนึ่งหกแปดนะผมบอกได้เลยว่าการฝากถอนโคตรเร็วเลยนะอัตโนมัตินะครับเร็วจัดเร็วจนตกใจเลยนะผมบอกให้บางทีอะฝากไปผมกล่าวว่าเออไปกดนู่นนี่เล่นแป๊บนึงค่อยกลับมาเว้ยอ้าวตังเข้านะครับถอนก็เหมือนกัน โอ้โห เขาเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะสำหรับเว็บนี้ผมบอกได้เลยว่า จริงๆจริงๆอยากให้มาสัมภาษณ์นะครับสำหรับเปิด user การสมัครก็ฟรีนะไม่ต้องเสียสักบาทนะครับฝากไม่มีขั้นต่ำ นะครับหนึ่งบาทขั้นต่ำหนึ่งบาท สำหรับคนที่เอ่อชอบโปรโมชั่นนะครับผมก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับทำ turn นะครับสามารถดูได้เลยฝากหนึ่งร้อยได้สามร้อยนะครับช่วงโปรโมชั่นสามารถดูได้เลยนะครับถือว่า เขาให้เงินเรามาเล่นก่อนนะครับก็คือว่าฝากหนึ่งร้อยได้สามร้อยนะมี หายากนะครับลองดูนะครับลองดูวันนี้ผมเบสเบสนะผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแอดอาชา วี พี ขอให้น้องสายสล็อตจำชื่อนี้ไว้อีกหนึ่งครั้งแอดอาชา วี พี แล้วเราจะรวยไปด้วยกันสวัสดีครับ
So long, just like that. Yeah, yeah. It's too late.